อย่างตาเปลี่ยนเป็นอะไรบ้างคะตอนนี้
จริงๆเรื่องตาเปลี่ยนเนี่ยเคยมีคนทักเหมือนกันนะ
เออ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีนะ เราก็หน่อยนะแต่ว่าคือได้ยินคนมันเราไม่ได้ทำอะไรแต่บางครั้ง มันก็มีตาบวมบ้างเป็นเรื่องปกติผมเองตาบวมง่ายเวลานอนน้อยนอนมากไป นอนน้อยไปก็มีเห็นกันบ้างบางทีชั้นก็เพิ่มบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรครับยังเป็นตาเดิมไม่กล้าทำอะไรจริงๆกลัวว่าทำแล้วมันจะไม่หล่อเหมือนเดิม
อ๋อส่วนตัวเรารู้ <laughs> ส่วนตัวเราเองเรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปไหม
ไม่รู้สึกจนพี่ทักเมื่อกี้
เออ
ไม่รู้สึกครับแต่ว่าบางครั้งเราก็รู้สึกบ้างเวลาเรานอนน้อยเอ้ยเวลาเรานอนมากไปอ่ะผมมานอนมากไปแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าชั้นตามันจะหายไปชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เราดู
อันนี้คือรู้สึกแต่ว่าไอ้เรื่องตาบวมผมมันเป็นปกติ ครับ
ช่วงนี้เหมือนโดนถามเรื่องแบบไปจิ้มนู่นจิ้มนี่บ่อยเออแบบ
เอ้ยอะไรนะ
จิ้มแบบเอ้ยศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค ไม่ครับ โดนถามบ่อยเนาะบางคนก็บอกว่าหน้าเล็กลงไปฉีดโบท็อกซ์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็จริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย กลัวว่าทำแล้ว ถ้าเกิดว่าสมมติว่ามันมีอะไร100%ที่มันการันตีว่าเราทำแล้วมันดีกว่าเดิมจริง โอเค อาจจะไปทำบ้างนะแต่ว่า สมัยนี้บางทีมันไม่ได้มีอะไรการันตี100%ว่าทำแล้วจะดี100%อะไรเงี้ยก็เลยไม่ทำก็มีดูแลเป็นปกติแต่ว่าไม่มีการฉีดเพื่อเปลี่ยนให้ตาชี้หรือว่าอะไรไม่มีแน่นอน
เรียกว่ากลัวไม่หล่อป่ะคะถ้าจะทำอะไรอย่างงี้
กลัวครับ กว่าจะ โอเคนั่นแหละฮะ
ปกติดูแลบำรุงผิวหน้ายังไงคุณ
ก็ดูแลผิวหน้าปกติเนาะก็ไปนวดหน้าบ้างเลเซอร์บ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่า เวลาสิวขึ้นก็ไปดูแลบ้างอะไรเงี้ยธรรมดา
เป็นเพราะเราอยู่ในวงการมานานแล้วคุณเลยจับจ้องเราอะไรอย่างเงี้ยว่าหน้า
มันก็เป็นเรื่องปกติเมื่อก่อนมันก็แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเราก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมามัน ก็ดีขึ้นแล้วเราก็พยายามจะ ทำให้มันดีต่อไปเพื่อความสุขของปวงประชาครับ
ถามอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
รู้ข้อมูลมาแล้วเกี่ยวกับเขาล่ำพระเอกมีกลิ่นปากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหแบบว่า ได้ยินแล้วนะ ช่างมาตรงวันจริงเลยนะ ดีวันนี้เราก็มาเนี่ยครับยาสีฟันดาลี่นะฮะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันวันนั้นอาจจะโดนผมซัดทุเรียนมาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสครับขำๆมากกว่าก็ ดูแลตัวเองเนาะ
ปกติเวลาเราทำงานในกองละครเราดูแลตัวเองยังไง
แค่นั้น โอ้โหพี่จะเข้าฉากแต่ละทีเรายิ่งต้องรักษาอันนี้เป็นพิเศษนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างเพื่อนๆสนิทเราอาจจะกินทุเรียนใส่กันหรือว่าปูปลาร้าใส่กันได้อันนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องไปร่วมงานกับนางเอกคนใหม่ที่เราไม่เคยทำงานด้วยแล้วต้องใกล้ชิดหรืออะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันต้องดูแลอยู่แล้วเพราะมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟครับ
อืมจริงๆเคยมีใครทักแบบรุนแรงไหมคะ
แต่เขารับ
ไม่มีครับไม่มีแต่ว่ามันก็เป็นเรื่อง sensitive เนาะผมว่าจริงๆแล้วสมมติว่าเรามีเพื่อนสนิทสักคนที่เป็นอย่างเงี้ยมันก็ยากที่จะพูดนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องดูแลในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุดนะฮะฝรั่งกินทุเรียนก็ต้องดูดีๆอะไร
แต่คอลัมน์ดังกล่าวมันก็เหมือนแบบกระทบภาพลักษณ์พระเอกไปเลยอะไรอย่างงี้
พอโดนยก
โอ้โหคือพูดตรงมันก็ขำๆแหละแต่ว่า พอมันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกเพราะว่าบางทีคน ใครที่ไม่เคยคุยกับเราเลยแล้วแบบพอได้ยินข่าวอะไรเงี้ยเขาอาจจะเข้าใจผิดก็ได้อะไรเงี้ย ถ้าใครได้ยินข่าวนี้นะฮะแล้วอยากพิสูจน์ก็ มาหาผมได้ครับ
เสีย self ไหมคะโดน
จะได้รู้
เออกลัวโดน
มันไม่ได้เสีย self หรอกแต่มันแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากให้คนที่เขาไม่เคยรู้จักเราเลยเขาอยู่ๆเขาไป ติดภาพหรือว่าติดอะไรไม่รู้ในที่เป็นแบบคอลัมน์แค่นี้เรื่องแค่นี้อะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกฮะมันต้องเราต้องดูแลตัวเองแล้วใครถ้าอยากพิสูจน์ก็เข้ามาใกล้ๆผมได้
ที่ทำให้เรากังวลในการจะออกงานต้องดูแล
คือปกติก็ดูแลอยู่แล้วก็ถ้าเกิดมีเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาโอเคหลังจากนั้นเราก็ต้องระวังมากขึ้นเนาะในการที่เราแบบ อาจจะเพิ่งไปกินส้มตำมาหรือเปล่าหรือจะไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลนิดนึง
ต้องพกอะไรเป็นตัวช่วยพิเศษไหมคะ
ครับผม ทุกวันนี้ก็มันก็มีอยู่แล้วเรื่องของลูกอมบ้างอะไรบ้างเป็นการดูแลตัวเองซึ่งเป็นเรื่องปกติ
แต่ว่าไม่โกรธคนที่ออกมาปล่อยข่าวเนาะ
ครับ
โกรธไหม
โกรธไหม
ใครอะ
เนี่ยคอลัมน์
<laughs> คือจริงๆแล้วก็ ไม่เป็นไรมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะที่ แล้วก็มาตรงวันด้วยวันนี้มางานนี้พอดี ไม่ได้โกรธหรอกแต่เราแค่ แคร์คนส่วนใหญ่ที่บางครั้งพอเขารับรู้ข่าวสารแล้วเขาแบบว่าอาจจะติดภาพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้คนพวกนั้นเข้าใจผิดมากกว่าแค่นั้นเอง
เรื่องหนึ่งค่ะละครใต้เงากันจะมากับมากกี้แต่มากกี้แบบมีละครติดกัน5
ครับ
วันมันจะส่งผลกระทบกับละครเราไหมเพราะว่าหน้าช้ำอะไรอย่างนี้ไม่อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงกี้เหรอ
หมายถึงกี้
มากกี้
แล้วก็ส่งมาคนอ๋
แล้วตัวเราด้วยที่แบบพลอยไม่ดูละครเราอะไรอย่างงี้
มีเรื่องของเต้ที่เล่นกับกี้อยู่เรื่องหนึ่งอะ
อโอเคก็กี้เขาก็ฝากละครตอนนี้นะก็พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย5 วันรวด จริงๆผมว่า มีผลกระทบไหมจริงๆผมว่ามันก็แล้วแต่คนจะชอบเพราะว่าละครมันก็คนละแนวอันนั้นเขาก็จะเป็น comedy แบบเห็นได้ชัดของผมจะเป็นแบบว่าโรแมนติกดราม่ามากกว่ามันก็คนละแนวอันนี้ผมว่าก็แล้วแต่คนจะเลือกดูนะ
กลัวคนไม่อินปะคะ
ไม่อินอะไรอย่างนี้
คนไม่อินไหมไม่เกี่ยวนะเพราะว่าเราก็เล่นในเรื่องของเราแล้วก็ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่กี้เล่นอยู่ผู้กองยอดรักมันก็คือมันคนละเนื้อเรื่องอะครับถ้าเกิดว่าสิ่งที่จะเครียดก็จะบอกก็จะเครียดเรื่องว่าแสดงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นค่อยว่ากันงั้นมากกว่า
กระแสจิ้นเนี่ยกลัวกระแสจิ้นจะแบบจะโดนแบ่งปันไปโดนหายไปส่วนหนึ่งไหม
เอาจริงๆเรื่องกระแสจิ้นมันผมไม่ได้คาดหวังอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะก็ถ้าเกิดว่าเขาจิ้นกับพี่เต๋อมันก็เป็นเรื่องน่ารักซึ่งเราก็โอเคมันไม่ได้เป็นว่าเราจะต้องให้เขามาจิ้นกับเราอะไรเงี้ยแค่เราเป็นบทบาทของเราแล้วก็เขาเป็นบทบาทของเขาแล้วทำให้คนดูดูละครมีความสุขทั้งสองเรื่องก็โอเคแล้วครับ
กับกี้นี่มีโอกาสได้คุยกันบ้างไหม
เรื่องอะไรฮะ
หรือเรื่องเดือดโดน
เรื่องที่แบบว่า
วางตัวออน5 วันรวดเลย
จริงๆก็ได้คุยบ้างนะจริงๆกี้ก็ไม่ได้อยากให้ on 5 วันแต่พอ on 5 วันเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดและกี้ก็จะต้องเหนื่อยมากนิดนึงเพราะว่ากี้เขาก็ต้องเดินสายโปรโมทละครอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคุยกับน้องอยู่แต่ว่ากี้เขาแข็งแรงฮะ เขาไหวแน่นอนครับผม
โอเคค่ะ
งานผลงานเรื่องใหม่ของเราล่ะเกรซ
ก็ หลังจากใต้เงาจันทร์เนาะแล้วก็จะมีขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจก็น่าจะ on air หลังจากนี้สัก3 เดือน แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเปิดกล้องเรื่องนางอายครับ
แต่เราก็ไม่น่าช้ำเพราะละครต่อเนื่องเลยคิดว่าจะช้ำ
ก็สาธุฮะก็อย่าให้ช้ำมากเลยครับ
เออ
ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆ
เออโอเคค่ะ